ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นการวิเคราะห์ ของเสียของ Yamaha Automatic ครับ Elegance หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครับ Nouvo หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครับ คันนี้ก็มาจากอ่อนนุช ครับ มาให้ช่างสอนได้ อัพข้างเช็คใหญ่นะครับ แล้วก็ตรวจ เช็คสภาพทั่วไปครับอ่ะมาเริ่มกันเลยครับ อันนี้เริ่มจาก เครื่องนะครับ เครื่อง เช็คใหญ่ก็มี ต้องล้างคาร์บูนะครับคาร์บูเรเตอร์นี่เดี๋ยวล้างแล้วก็ทำการ ปรับสภาพให้ใหม่นะครับ เยิ้มไปหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวทำให้ แล้วก็เครื่องก็มีปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำเสียนะครับ ใบพัด ซีลปั๊มน้ำใบพัด แล้วก็ลูกปืน ครับลูกปืนปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็พร้อมทั้งประเก็น ครับประเก็นของปั๊มน้ำด้วย นี่ต้องเปลี่ยนทั้งชุดนะครับ แล้วก็มี น้ำยาก็เป็นน้ำยาสีเขียวมา เดี๋ยวช่างต่อก็จะใส่เป็นน้ำยา ยามาฮ่าให้หล่อเย็นนะครับ ส่วนชุดข้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการกัดลาย ครับ กัดลายให้ใหม่ชามหลังนะครับ ส่วนชามหน้าเดี๋ยวไปขูดใหม่ แล้วก็ ขูดให้เปิดรอบ ขึ้นไปได้อีก เวลาเร่งเครื่องจะได้กางออก ส่วนเม็ดคลัตช์นี่ก็เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ แล้วก็น็อตชามหน้านี่เดี๋ยวจะใส่เป็นน็อตปีกให้ ครับ และส่วน ฝาครอบเม็ดอันนี้เสียครับ เป็นรอยแล้วครับ ต้องเปลี่ยนใหม่ครับ เดี๋ยวมันจะกินเม็ดนะครับ แล้วก็ส่วน คลัตช์หลัง คลัตช์หลังนี่ใช้ได้นะครับ ยัง ยังยังได้อยู่นะครับ แต่ก็บางแล้ว แต่ก็ใช้อีกสักระยะหนึ่งแล้วค่อยค่อยเปลี่ยนใหม่ครับ ยังใช้ได้อยู่ครับ สายพาน สายพานต้องเปลี่ยนใหม่แล้วครับ ครับ สายพานนี่ท้องมัน ท้องไม่ดีแล้วครับ ท้องแยะครับ ครับไม่ดีแล้วนี่ครับมีแยะรอยแยะนะครับดูง่ายๆนะครับรอยแยะอย่างนี้อันตรายครับเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ครับ แล้วก็สไลด์หลังเดี๋ยวก็จะเปิดสไลด์ให้ใหม่นะครับให้เปิดให้กว้างขึ้นแล้วก็เวลา รถก็จะกินน้ำมันน้อยลงครับเปิดกว้างขึ้น รอบเครื่องก็ไม่กินมากจะขึ้นสุดแล้วก็กินน้ำมันน้อยลงครับ ส่วนหัวข้อเหวี่ยง ที่เป็นรอยนี่ก็เดี๋ยวจะแต่งให้นะครับ ครับก็คงเสร็จ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายก็ อยู่ ประมาณ ทั้งหมดเลยก็อยู่ประมาณ ห้าพัน บาท ครับ ประมาณ ห้าพัน บาท ครับเดี๋ยวจะแจ้งเจ้าของไปครับ สำหรับ วิเคราะห์ Elegance หนึ่งร้อยสามสิบห้าก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกับตอนที่ทำเสร็จแล้วแล้วก็ประกอบใหม่ครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับครับแล้วตอนนี้ก็ติดเครื่องแล้วครับ เครื่องยนต์ติดเครื่องเงียบกริบ ครับ เครื่องเงียบกริบแต่ว่าข้างหลังนี่ ตอนนี้รอบยังสวิงอยู่นะครับเพราะว่าโช้คไฟฟ้าทำงานอยู่ครับตอนนี้ก็เริ่มลงแล้วเรียบแล้วครับ พอเครื่องเครื่องติดใหม่ๆ Elegance ก็จะมีโช้คไฟฟ้าช่วย เพิ่มรอบนิดหนึ่งนะครับอุ่นเครื่องตอนนี้ก็ รอบเครื่องก็ดีแล้วครับตอนนี้ก็ให้ดูให้ดูชามหน้าชามหลังครับ เรามาดูกันครับดูชามหน้าก่อนครับ ครับขึ้นสุดครับ ครับขึ้นสุดอ้าวแล้วมาดูชามหลัง ครับ ครับ ขึ้นสุดเหมือนกันลงสุดขึ้นสุดครับอย่างนี้วิ่งแน่นอนนะครับก็ ช่างสอนวงสว่างก็ทำให้เนี่ยครับดูรอยไม่มีรอยเหลือเลยครับขึ้นเกลี้ยงเลยครับหมด ครับแล้วน็อตชามหน้าเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับกันหลุดครับใส่น็อตปีกกันหลุด ครับเพราะน็อตธรรมดาหลุดได้ครับ ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชม ทุกท่านผมช่างสอนวงสว่าง ครับวันนี้ก็มารีวิวกัน ตอนเช้า ครับ วันนี้วันที่เจ็ด ครับวันอาทิตย์ ที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีสากลสองพันยี่สิบสอง ครับ เรื่องราวที่มารีวิวกันวันนี้ก็ เป็นรถ automatic ครับ Yamaha Elegance หนึ่งร้อยสามสิบห้า หรือว่า Nouvo หนึ่งร้อยสามสิบห้า Elegance นะครับ สำหรับคันนี้ก็เป็นรถของคุณวิทยา อยู่อ่อนนุชกรุงเทพ ครับมาให้ช่างสอนได้ทำการเช็คใหญ่ เช็คใหญ่ ซ่อม ปั๊มน้ำครับ ซ่อมชุดปั๊มน้ำเปลี่ยนอะไหล่ทั้งชุด ครับแล้วก็ มีอัพข้างเปลี่ยนสายพานเปลี่ยนฝาครอบเม็ดเปลี่ยนเม็ดใหม่ ปาดสไลด์ ครับ เปิดสไลด์หลังแล้วก็กัดลายชามหลังขูดชามหน้าครับ ตามสเต็ปของช่างสรวงศ์สว่างครับ แล้วก็ เช็คใหญ่ก็มีตั้งวาล์ว แล้วมีเปลี่ยน ซีลปั๊มน้ำอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มี ได้เปลี่ยนน้ำยา หล่อเย็นใหม่นะครับก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Yamaha ตัวนี้นะครับ ซึ่งมาก็เป็นสีเขียวมาครับ อาจจะไม่ใช่ Honda เป็นอะไรก็ตามแต่นะครับ ใช้กันไม่ได้ครับต้องใช้ของ Yamaha เท่านั้นทำให้ปั๊มน้ำ คงทนและ ใช้ได้นานครับ ถ้าหากว่าไปใช้อย่างอื่นแล้วกรด มันไม่เหมือนกันครับเคมีไม่เหมือนกัน ใช้ไม่ได้ครับ ก็ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับอัพข้างอะไรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เบื้องต้นก็ เหมือนดังวิดีโอที่ วิเคราะห์ของเสียนะครับ เสร็จแล้วก็ฟังเสียงกันนะครับ เครื่องยนต์ติดแล้วครับ ติดง่ายครับ ทำแล้วต้องสตาร์ทแอคชั่นนะครับ แอคชั่นติดเลยนะครับ ของช่างสอนนะครับ ตอนนี้ก็ คันนี้เครื่องก็ยังโอเคอยู่ครับยังดีอยู่ เพียงแต่อัพข้างแล้วก็เช็คใหญ่ เก็บงาน เก็บสภาพทั่วไป ให้พร้อมใช้ นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วน้ำมันเครื่องเฟืองท้ายถ่ายหมด ใช้ น้ำมันเครื่องของรถออโต้นะครับเฟืองท้ายก็ใส่ไป สองร้อย ซีซี ตามปริมาตร นะครับ Elegance ต้องใช้ สองร้อย ซีซี นะครับ ใช้ขวดเดียวมันจะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซี มันยังไม่พอทำให้เฟืองท้ายเสียไวนะครับ ก็ต้อง ถ้าใครใช้ Elegance ก็ต้องดูด้วยนะครับเวลาถ่ายน้ำมันเครื่อง ก็ต้องใช้ สองร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ก็ยังขาดไปหน่อยๆครับ ต้องใช้ สองร้อย ครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ ครับเร่งดีครับ เครื่องสะดวกเร่งดีแล้วก็ ใช้งานได้ดีครับ ก็ มีเช็คข้าง ทำข้าง ครับจะไม่มีการหมุนฟรีนะครับ ครับหมุนย้อนถอยหลังได้นะครับ ก็ คันนี้คลัตช์ก็ยังดีอยู่ครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนสายพานเปลี่ยนฝาครอบเม็ก อุปกรณ์ที่เสียครับเพราะรถคันนี้คุณวิทยาก็เพิ่งซื้อมา ครับคันเก่าก็ใช้ Elegance นะครับแล้วก็ซื้อ Elegance เพิ่มอีกคันหนึ่งคงจะรักมาก ชอบมากครับ ก็คงจบคลิปวิดีโอสำหรับ Nouvo Elegance หนึ่งร้อยสามสิบห้า คันนี้ ของคุณวิทยา อ่อนนุชกรุงเทพเพียงเท่านี้ครับโอกาสหน้าก็พบกันใหม่น่าจะเป็น ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี คันนี้ครับของคุณเอ ครับ ก็ วันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนครับโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่างครับผม